บัลลี่ระวังเครื่องดับเพลิงชนิดผงปูนปูน ทีมดับเพลิงปูปูมาถึงแล้วปูนปูน
กัปตันทีมดับเพลิง
เด็กๆไม่ต้องกลัวนะเหรอว้าย คุณเป็นใครอ่ะปูนปูน
ปูปูครูแซนดี้เองรีบดับไฟให้ที
ฮะอ๋อคุณครูแซนดี้เองไม่ต้องห่วงกัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาช่วยแล้วปูนปูน เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ วิเคราะห์สาเหตุปูนปูน ข้างเตามีน้ำมันขวดน้ำมันหกไหลลงเตาทำให้ไฟลุกไหม้ ฉันเข้าใจแล้วปูนปูนฮะนั่นมันบัลลี่ปูนปูน
บัลลี่
ไม่ต้องห่วงฉันช่วยบัลลี่เอง ทุกคนเข้าเขตปลอดภัยก่อน เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ หน้าต่างเล็กมากไม่ได้ที่นี่มีของเกะกะก็ไม่ได้ที่นี่ห่างจากบัลลี่ใกล้ที่สุด เหมาะจะกู้ภัย แต่ว่ากำแพงจะถล่มแล้วเลเซอร์ปลายปากกาปูนปูน เฮ้ดูฉันนะ บัลลี่ไม่เป็นไรนะ บัลลี่ระวังน้ำมันติดไฟห้ามใช้น้ำควรใช้สารดับเพลิงชนิดผงเครื่องดับเพลิงชนิดผงปูนปูน ดับเพลิงสำเร็จแล้วบันไดหนีไฟเคลื่อนต่ำปูนปูน บัลลี่รีบขึ้นมาฉันจะพาออกไป บัลลี่เห็นของรูปร่างคล้ายเชอรี่ไม่ได้เลยนะดูฉันนี่ ทำการสลับโหมดเป็นบันไดแขนกล
บัลลี่ไม่เป็นไรก็ดีแล้วฮะ ทำไมมีกลิ่นไหม้ล่ะ ฮะ
เออเออเออ เฮ้ เฮ้
อ๋อแบบนี้นี่เอง เธอเห็นไฟไหม้แล้วก็รีบให้ครูกดเรียกปูปูวันนี้โดบี้หยุดเรื่องร้ายได้ทันพอดี โดบี้เก่งมากเลยจ้ะ
ผมก็อยากช่วยทุกคนเหมือนปูปูนะฮะ
อ่ะ ยินดีด้วยโดบี้วันนี้นายได้ตราฮีโร่แล้ว
โดบี้เก่งมากได้รับตราฮีโร่แล้ว ปูปูวันนี้ฉันมีส่วนช่วยทุกคนจริงๆเหรอ
จริงสิโดบี้เก่งมาก
ว้าวงั้นฉันจะช่วยคนให้มากขึ้น
ได้สิแต่เราต้องเรียนรู้หลักการและแนวทางปฏิบัติให้มากถึงจะช่วยคนได้มากกว่านี้ไง
อืมได้เลยตั้งใจเล่าเรียนขยันหมั่นเพียรโดบี้อยากมีทักษะและความรู้มากๆแล้ว
พวกเราก็ด้วย
ใช่
<laughs>